สวัสดีครับผมต้น ชาแนล นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีเชื่อมแบบเข้ามุมนะครับ อันนี้มันเป็น มุมฉากนะครับ ก็จะมาทำให้ดูนะครับ วันนี้ ไฟผมก็จะใช้150นะครับ ประมาณ150อาร์กอน5เหมือนเดิมนะ ตาม step เดิมนะครับ ก็ ทางสเตนนี่ครับ ยื่นออกมาประมาณสัก 5-6 มิลได้นะ แล้วก็ เอาไอ้ ข้างของเซรามิกเนี่ยนะครับ วางแปะสองข้างนะครับ เวลาเชื่อมใหม่ๆ มันจะได้ วางหัวง่ายๆนะครับ แล้วเราก็เชื่อมไล่จากฝั่งนี้มา ฝั่งนี้ไล่มาทางนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเชื่อมแล้วมันไม่ติดนะครับ ให้เราเติมลวดไปก่อนนะครับ ให้มันติดไปเม็ดนึงก่อน เราจะได้ไล่มาง่ายๆนะครับ แล้วก็ลากหัวตามไอ้นี่มาเลยนะ อันนี้มันติดแล้วนะครับ เราก็ลากมาเลยนะครับ ก็วางหัวให้ชิดสองข้างเลย แล้วก็ไล่จากเม็ดเดิมมาเรื่อยๆครับ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะ โอเค โฟกัสละ ถ้าเกิดมันไม่ติดนะครับ นี่นะครับ เติมให้มันติดก่อนนะ แล้วก็ไล่มา ก็เหมือนเชื่อมปกติทั่วไปนะครับ แต่สมมุติว่าถ้าเราเชื่อมมาแล้วมันทะลุนะครับ ผมแนะนำให้เอาปลายทางสเตนเนี่ย เอียงเข้าหาฝั่งนี้หน่อยนะครับ นี่ฝั่งนี้ เพราะว่าฝั่งนี้มันโดนตัดแล้วมันจะทะลุง่ายนะครับ ฝั่งนี้มันไม่โดนตัดนะ มันเป็นเต็มๆอย่างนี้ เนื้อมันก็จะเยอะกว่านะครับ แล้วมันจะละลายมาติดตัวนี้ มันจะติดง่ายกว่านะครับ ครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ